อ๋อม รู้จักไฟลัมไนดาเรียไหมเพื่อน
ไม่รู้จักเพื่อน แต่ตอนนี้เรากำลังดูคลิปนี้อยู่ มีคนอธิบายเกี่ยวกับไฟลัมนี้อยู่ ไปดูด้วยกันเลยไหม
ได้ ได้
สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับดิฉัน และวันนี้จะมาอธิบายเกี่ยวกับไฟลัมไนดาเรียนะคะ
ไฟลัมไนดาเรียเป็นกลุ่มที่มีเนื้อเยื่อสองชั้น และส่วนใหญ่อาศัยอยู่ในน้ำเค็ม เช่น ซีแอนีโมนี ปะการัง แมงกะพรุน และบางชนิดนะคะ อาศัยอยู่ในน้ำจืด เช่น ไฮดราและแมงกะพรุนน้ำจืดค่ะ และมีสมมาตรแบบรัศมี ลำตัวมีรูปร่างคล้ายถุง มีช่องกลางตัวสำหรับย่อยอาหาร ซึ่งมีช่องเปิดทางเดียว เป็นทั้งปากและทวารหนัก ลำตัวของสัตว์ในไฟลัมนี้มีรูปทรงสองแบบ คือแบบโพลิป มีรูปร่างทรงกระบอกและมักจะเกาะติดอยู่กับที่ โดยปากเปิดออกทางด้านบน ตัวอย่างเช่น พวกไฮดรา ซีแอนีโมนี และปะการังค่ะ ส่วนอีกรูปทรงหนึ่งเรียกว่าเมดูซ่า มีลักษณะคล้ายร่มและมีปากเปิดออกทางด้านล่าง สัตว์ในไฟลัมนี้ที่มีรูปทรงแบบเมดูซ่าส่วนใหญ่จะเคลื่อนที่หรือล่องลอยอยู่ในน้ำ และเรามักเรียกรวมๆกันว่าพวกแมงกะพรุนค่ะ สัตว์ในไฟลัมไนดาเรียผู้ล่างจะมีหนวดเรียงอยู่รอบๆปาก และบนหนวดนี้มีเซลล์ไนโดไซต์ที่สามารถปล่อยเข็มพิษออกไปทำหน้าที่ป้องกันตัวหรือจับเหยื่อกินเป็นอาหารได้ และพวกไนดาเรียนี้สืบพันธุ์ได้ทั้งแบบอาศัยเพศและไม่อาศัยเพศ บางชนิดในวัฏจักรชีวิตจะมีรูปร่างทั้งที่เป็นแบบโพลิปและเมดูซ่าสลับกัน หอยและหนอนตัวแบนบางชนิดกินสัตว์ในกลุ่มนี้เป็นอาหาร และบางชนิดเช่น แมงกะพรุนเป็นอาหารของคน บางชนิดดำรงชีวิตแบบการได้ประโยชน์ร่วมกัน เช่น ปูกับดอกไม้ทะเล โดยจะมีดอกไม้ทะเลไว้บนเปลือกเพื่อป้องกันตัว ส่วนพวกปะการังนะคะ เป็นสิ่งมีชีวิตหลักที่ทำให้เกิดความอุดมสมบูรณ์ของท้องทะเล เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยและแพร่กระจายพันธุ์ของสัตว์ทะเล ซึ่งเป็นแหล่งอาหารที่สำคัญของมนุษย์ และเป็นกำแพงธรรมชาติลดความรุนแรงของการกัดเซาะชายฝั่งจากคลื่นลมทะเลได้อีกด้วยนะคะ